เออ ป้าก็หลงก็หลานเลย
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละเม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
โยกเยอะๆ เออแรงๆโยก เออ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคอา
เออเอาโลดข้าวไป
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
แรงๆตองแล้ว
โยกแรง
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
ๆเออ
แห้งๆตอง
เออ เออเออ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สุดยอด
เออสวยสวย
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิยอนี่65นั่นพอโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องอุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
มองตรงมานี่
การในใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานของพระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง
เออ ต้อง
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใช่ตอนนี้เฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานฟังมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างที่สินในใจสุ่มเย็นเหลือเทื่อยเอาเอาสั่งต่อสังขารเฮานั้นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้
แขนมาข้างหน้า
แห่งแดน นอสุดท้าย
ออกมาตรงๆ สุดยอดเก่งมากลูก
จบลงแล้วนะคะ3 FC มาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันใกล้เทศกาลแล้ว FC ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะ คุณแม่มาจากไหนคะนี่
จากใกล้ๆนี่ล่ะ
อ๋อ
อันบ่มีเวลามาเหลือแต่ว่าอยู่ใกล้มีแต่คนว่าเอ้ยอยากมา
อ๋อจ้ะ
คนนี้นะคะ
อ๋อมาแต่สกล
ค่ะ
เห็นใส่ชุดงาม
โอ้โหลูกให้ลูก
มาขอพรบ่แม่
จ้า
มาทำบุญค่ะ
จ้า
มาทำบุญ
จ้า
อ๋อ
ที่
จ้า
วัดละธรรมอะค่ะ
อ๋อนี่มาด้วยกันทั้งหมดเลยบ่เนี่ย
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อมา
เป็นแม่ขาวหมด
อ๋อมาจากวัดบ่ค่ะ
ค่ะ มาจาก
อ๋อมาจากสำนักสงฆ์ไหนคะ
สำนักคุณแม่ชีค่ะ
อ๋อสำนักคุณแม่ชี
ของคุณแม่ชีต้อยค่ะ
แม่ชีต้อยที่สกลใช่ไหมคะอ๋อสำนักสงฆ์แม่ชีต้อยมาจากสกลนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ก็แม่ชีก็มาเยอะมากเลยนะคะ โอ้มา3คันรถเลยนะคะนี่ มาจากสกลเลยใช่ไหมแม่ มาจากสำนักสงฆ์สกล นี่นะคะมากับแม่แม่สามคันรถเนาะแม่เนาะ มาด้วยกันนะคะ มาครั้งแรกใช่ไหมคะ อืม
ไปไปไปกินกู นั่งเบิ่งเขาก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
หมอลำ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วสมรขายเนื้อแห้ง